สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บ Gadzbox.com เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวการ setup แล้วก็การใช้งานของ Google Chromecast นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการ unbox ไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับผม ครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เสียบสายต่อเข้าจอมอนิเตอร์เรียบร้อยนะครับ มอนิเตอร์ตัวนี้ที่ผมใช้ก็เป็นมอนิเตอร์ที่รองรับ HDMI นะครับผมก็เป็น Quick Review แล้วกันนะฮะ ก็เริ่มแรกนะครับ ก็ต้องใช้ Notebook อะไรก็ได้หรือสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ แล้วก็ไปโหลดแอปชื่อว่า Chromecast นะครับณตอนนี้ผมจะใช้ Notebook แล้วกันนะครับ ก็เปิดตามแบบที่เขาบอกนะครับ Chromecast Setup นะครับ กดดาวน์โหลดแอปมาโอเคดาวน์โหลดนะครับ install โปรแกรมลงไปนะครับ ถามว่าระหว่างใช้ Notebook หรือใช้สมาร์ทโฟนอะไรสะดวกกว่ากัน ก็พูดได้เลยว่าสะดวกทั้งคู่ครับ แล้วแต่ณตอนนั้นคุณมีอะไรอยู่ในมือนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็ใช้ Notebook แล้วกัน เพราะผมจะโชว์ step ต่อไปด้วยนะฮะ ครับผมก็ accept นะฮะ ผมเพิ่มแสงจอนิดนึงนะฮะ มืดไปหน่อย นะครับ ก็จะถามว่า ready to set up ไหมนะครับ ถ้าจะเห็นนะครับว่าเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ ว่าจะเห็นเป็น Chromecast นะครับ ชื่อเดียวกันกับในบนจอนะฮะตัวนี้นะครับ ถ้าใช่ก็กด continue นะฮะ ปุ๊บเสร็จแล้วมันก็ทำการ set up ให้ต่อนะครับ ก็ทำการ connecting ระหว่างตัวนี้ ไปหา Chromecast ตัวนี้นะครับ ก็ confirm อีกทีครับว่าเบอร์ที่เราเห็นในหน้าจอเนี่ยเบอร์เดียวกันไหมนะฮะ เพราะว่าเบอร์มันซ่อนอยู่หลังจอนะครับ ผมโทษทีนะผมให้ดูเบอร์หลังจอ นะครับผม เบอร์นี้นะครับ ว่าเป็นเบอร์เดียวกันนะฮะ ใช่เนี่ย Chromecast ของเราแน่นอนก็ that's my code จบสักพักก็จะ pairing นะฮะ ก็เลือกว่าจะใช้ network อะไรนะครับ ก็นะฮะ ถอยมานิดนึงนะครับ นะครับ ก็ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ Chromecast ได้ทันทีครับตอนนี้ ผมก็เปลี่ยนเป็นชื่อ Gadzbox Cast นะครับ ดูครับ จากนี้ไปก็จะมีการเปลี่ยนชื่อ Chromecast นะครับ ไปเป็น Gadzbox Cast นะฮะ ครับก็ตัว Chromecast ก็จะจอยกับ Wireless Network ที่ผมอยู่นะตอนนี้นะครับ ก็ set up เรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาแล้วแต่ครับ ตอบไม่ได้จริงๆว่าอยู่ที่อะไรนะครับ คราวนี้เราก็เห็นแล้วครับว่า Chromecast เราพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะฮะ นะครับผม จากนั้นนะครับ
Now that you've set up your Chromecast, we'll show you how to cast videos to your
โอเค stop จากนั้นนะครับ เราก็ต้องมาลง extension นะครับ ชื่อว่า Chromecast extension ใน Chrome Browser นะครับ ก็ไปที่นะฮะ เปิดที่แท็บใหม่ขึ้นมานะครับ ไปที่ Web Store นะครับ พิมพ์คำว่า Chromecast นะฮะ คือว่าเครื่องที่ผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะเปิดลิงก์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาที่ครับตรงนี้ครับที่เขียนว่า Google Cast นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะฮะ นะครับ ตรงนี้นะ Google Cast นะครับ โอเค ก็กด install extension ไปเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยปุ๊บ พอ install เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีแท็บขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นไอคอนนะฮะ ก็จะพอเรากดเข้าไปก็จะเห็นว่า พร้อมที่จะ cast ข้อมูลหน้าจอนี้ไปที่หน้าจอนี้ไหมนะฮะ เราสามารถมี option ให้เลือกครับ เช่นตรงนี้ว่าจะ cast เฉพาะแท็บนี้เท่านั้น หรือจะ cast ทั้งหน้าจอคอมไปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เราเริ่มได้ด้วยการ cast แท็บนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ กดปุ๊บ เราต่อสักพักครับ จะได้ขึ้นหน้าจอนี้นะครับ เห็นไหมหน้าจอนี้ขึ้นมาแล้ว จะหน้าจอเหมือนกับทุกอย่างเลยนะฮะ ข้อมูลที่มีขึ้นมาเป็นยังไงอย่างนั้นนะฮะ ขยับก็จะขยับตาม ก็จะมีการ delay นิดๆหน่อยๆนะฮะ เพราะถือว่าเป็นการ connect แบบ wireless นะฮะ นะครับ นี่คือการ cast เฉพาะแท็บนะฮะ คือถ้าแท็บนี้คุณเปิดทิ้งไว้แล้วคุณไปที่แท็บอื่น หน้าจอจะไม่เปลี่ยน เพราะถือว่าคุณ cast เฉพาะแท็บนี้เท่านั้นนะฮะ มันก็ดีต่อการทำ presentation เวลาคุณต้องการเปิดแท็บอื่นหรือทำอย่างอื่นไปด้วย โดยที่หน้าจอที่ cast อยู่จะไม่มีการเอฟเฟกนะฮะ โอเคครับ ต่อมาแล้วก็ปิดตัวนี้ให้ดูครับ โอเค stop casting นะฮะ จากนั้นอย่างที่ผมบอกครับ ใช้อีกฟีเจอร์หนึ่งคือ cast หน้าเว็บก็คือเป็นการ mirror เครื่องทั้งเครื่องนะฮะ ไปที่หน้าจอ Chromecast นะครับ ทำให้ดูนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นนะฮะ คือหน้าจออันนี้เห็นยังไงก็ได้เห็นอย่างนั้น แต่เช่นเดียวกันครับ อันนี้เราเปลี่ยนแท็บได้ด้วย คือตราบใดที่ยังไม่ปิด Chrome Browser ครับ แค่ minimize ไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเข้าหน้าจออื่นๆของคอมเราได้เลยนะฮะ เปิดโปรแกรมอื่นได้นะครับอาจจะเป็น My Computer ก็เปิดขึ้นมาดูได้นะฮะ ก็จะมี delay นิดๆหน่อยๆครับผม ครับเราจะเปิด Firefox ขึ้นมายังได้เลยนะฮะ คือจากนี้คุณไม่จำเป็นต้อง cast อื่นถือว่าเป็นการ mirror ที่แท้จริงนะฮะ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ mirror ที่ถือว่าถูกมากนะครับ เปิดแท็บนู่นแท็บนี้ นะครับ หรือคุณจะพิมพ์ทำ Word พิมพ์งานได้นะฮะ ลองเปิดสักอันหนึ่ง เนี่ยครับ เปิด Microsoft Word ให้ดูเลยละกัน นะครับว่า Microsoft Word ขึ้นหน้าจอใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ก็จะมีการ delay นิดๆหน่อยๆครับเท่าที่เห็นนะฮะ ครับผมก็คุณสามารถทำได้หลายๆอย่างไปพร้อมๆกันนะฮะ อันนี้ครับก็ blank document ยังได้เลยนะฮะ สามารถพิมพ์ไปเลย ก็จะเห็นว่าค่อยๆขึ้นตามนะครับ เห็นไหมฮะก็จะขึ้นตามทุกอย่าง ก็คือเหมือนมีการเสียบสาย VGA หรือ DVI จากโน้ตบุ๊กเข้า จอมอนิเตอร์ได้เลยครับผม นะครับโอเค don't save นะเห็นไหมครับมันคือการ mirror ทั้งจอไปเลยนะฮะ ถ้าคุณปิด Chromecast เมื่อไหร่ปุ๊บไอ้ Chrome Browser เมื่อไหร่ปุ๊บ Chromecast เองก็จะ exit ให้เองนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่อง อะไรทั้งนั้นครับก็ขอเป็นว่าโน้ตบุ๊กกับ Chromecast คุณต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันหรือ wireless เดียวกันนะครับ ต่อมาเราจะทำการสาธิตให้ดูว่า ถ้าใช้สมาร์ทโฟนล่ะทำอะไรได้บ้างนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยมัน cast ได้อย่างเดียวคือ YouTube นะตอนนี้ในเมืองไทยนะครับเพราะว่าเมืองไทยไม่มี Netflix นะฮะ โอเคนะครับผมก็จะเปิดสมาร์ทโฟนให้ดูนะครับ ผมนะฮะ ก็เปิด YouTube ขึ้นมานะครับ ครับก็เดี๋ยวหาคลิปวิดีโอน่ารักสักอันหนึ่ง เอาเป็นว่า Windows แล้วกันนะ ครับเป็นคลิปล้อเลียนก็ คุณจะเห็นว่าถ้าคุณเปิด YouTube ขึ้นมาคุณจะเห็นว่ามันจะมีแท็บเพิ่มขึ้นมานะครับนี่คือ Cast Tab นะฮะ คุณสามารถกดเลยก็ได้ตอนนี้ว่าจะเลือกว่า ทุกอย่างที่คุณจะเปิดจาก YouTube เนี่ยให้วิ่งไปที่ตัว Chromecast หรือ คุณเลือกคลิปก่อนว่าโอเคจะดูคลิปนี้ จากนั้นกดที่หน้าจอหนึ่งทีเลือกที่ Cast Tab นะฮะ ไปที่ให้เด้งไปที่นู่นแทนนะครับ ก็เห็นว่าทันทีครับก็จะเปิดขึ้นมา จากนี้ YouTube แอปบนมือถือเราเนี่ยก็จะกลายเป็นเหมือน Remote Control นะฮะ ผมขออนุญาตพับจอเลยแล้วกัน ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ กด pause ก็จะ pause นะครับ กด play ก็ play นะครับ คุณสามารถดูทำ TV queue ได้ว่าต่อมามีคลิปอะไรต่อนะฮะ คุณก็จะดูอย่างนี้ ปุ๊บกดขึ้นมา เขียนว่า add queue นะครับ ก็จะเห็นว่าณตอนนี้นะครับ เรามีอะไรดูต่อ เราสามารถเปลี่ยนได้เปลี่ยนไปคลิปอื่นต่อเลย นะครับ เป็นอะไรที่ถือว่าสะดวกมากนะฮะ เช่นเดียวกันคุณสามารถทำการ cast YouTube บน Desktop ก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น PC หรือ Mac นะฮะ เพราะ ตอนนี้ Google ก็ได้พัฒนามากขึ้นนะฮะ ให้มีการรองรับ Chromecast ทันที ไม่ว่าคุณจะใช้บนหน้าเบราว์เซอร์หรือหน้าบนแอปพลิเคชันนะฮะ อันนี้ก็รองรับ iOS ด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ iPad iPod Touch หรือ iPhone ก็เปิด YouTube App ขึ้นมาก็จะสามารถ cast ได้เหมือนกันนะฮะ ครับ ดูคลิปนี้ก็กด play เลยถ้ากด play ปุ๊บมันจะบังคับคลิปทันทีนะฮะ ถ้าคุณกด add เข้า TV queue ก็จะเด้งเข้าคิวตามนี้ที่เห็นนะฮะในมือผมเนี่ยครับ นะครับ นี่ก็คุณก็สามารถ ดู YouTube บนจอใหญ่ แล้วมือถือก็ทำอย่างอื่นแทนได้เหมือนกันนะฮะ มันจะไม่เกี่ยวกันทันที ตัว Chromecast จะทำการวิ่งต่ออินเทอร์เน็ต หา Data ของมันเองนะครับผม นะฮะคุณก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับรู้เข้าไปก็เข้าไปในนี้ ปิดพอละ แล้วก็ เลิกดูละ กดที่นี่ทีนึงก็ไปที่ phone มาทำการ disconnect ออกจาก Chromecast เองนะครับผม นะฮะก็จะวิ่งบนมือถือแทนละนะครับ โอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่าขอจบการรีวิว Google Chromecast แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชม Gadzbox นะครับ เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ